โอเคครับก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับเฮียไก่บอลเต็งนะครับก็จะมาวิเคราะห์บอลเต็งทุกวันนะครับบอลละสองคู่เน้นๆเนาะ อ่ะก่อนอื่นเลยเนาะก่อนอื่นเลยก็ สรุปผลบอลของเมื่อคืนก่อนนะครับ ก็ ให้ไปทางด้านของยูเวนตุสนะครับต่อในที่ราคาลูกครึ่งนะครับก็กินเต็มกันไปนะครับชนะไปที่สามประตูต่อหนึ่ง และก็โอ้ปารีสนะครับปารีสนะให้ต่อปารีสไปในที่ราคาลูกครึ่งควบสองนะครับ ก็โดนกินกันไปนะครับก็ชนะไปที่ น้องนะครับชนะไปที่สองประตูต่อหนึ่งผมงงมากๆเลยนะครับทั้งที่ปารีสนะครับปารีสต้อง ลุ้นอันดับหนึ่งของตารางเนาะแต่ดันมาแพ้นะครับดันมาแพ้ก็งงเหมือนกันนะครับ โอ้โหถือว่า ฟอร์มปารีสถือว่าค่อนข้างแย่เนาะอ่ะก็ ถือว่าเจ้ากันไปนะครับเจ้ากันไปเนาะให้สูงไปทางด้านของปารีสด้วยเนาะ แล้วก็ต่ำทางด้านของยูเวนตุสนะครับก็ถือว่าโดนกันไปนะครับอ่ะ ก็ก่อนที่จะไปวิเคราะห์บอลของวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อหรือว่าไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮียไก่บอลเต็งนะครับก็ คนติดตามก็สองร้อยอ่าสองร้อยหกสิบแล้วเนาะทำมาไม่กี่วันนะครับทำมาไม่กี่วันก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามเนาะ โอเคก็มีกลุ่มอ่ากลุ่มทีเด็ดบอลนะครับทีเด็ดบอลอ่ากลุ่มนี้ก็เต็มแล้วเนาะกลุ่มนี้ก็เต็มแล้วรับไม่รับเพิ่มแล้วนะครับแต่กลุ่มนี้ก็ยังมีอยู่นะครับกลุ่มนี้ก็ยังมีอยู่นะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับก็ add ที่ไลน์อ่า ซี เค สองสองหนึ่งสี่ศูนย์ได้เลยนะครับ add ที่ไลน์ ซี เค นะครับก็จะรอตอบอยู่นะเฮียไก่ก็จะรอตอบอยู่นะหรือว่าไม่อยาก add นะครับหรือว่าอยากแทงนะครับอยากแทงบอลนะครับ ก็นี่เลยครับ แอด วี อาร์ เจ็ด อัพเอ่อเจ็ดแปดเจ็ดนะครับอย่าลืม add ข้างหน้านะครับฝากสามร้อยรับหนึ่งร้อยนะครับฝากห้าร้อยรับสองร้อยนะครับแค่บอกว่า อ่าเฮียไก่แนะนำมามานะโปรโมชั่นจากเฮียไก่นะครับ โอเคเรามาวิเคราะห์บอลวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ก็ คู่แรกนะครับอ่าเป็นอ่าศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็วูฟแฮมตันต้อนรับการมาเยือนของอ่าลิเวอร์พูลนะครับเตะกันในเวลาตีสามนะครับ ลิเวอร์พูลตอนในที่ราคาอ่าครึ่งครบลูกตอนนี้อ่าลบสิบเนาะตอนนี้ไหลขึ้นไปเป็นอ่าครึ่งครบลูก เหมือนเดิมนะครับแต่ไม่ลบสิบเนาะ อ่าเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของอ่าทั้งสองทีมนี้นะครับเป็นทางด้านของ ลิเวอร์พูลนะครับชนะไปที่สี่ครั้งนะครับแล้วก็ แพ้หนึ่งครั้งนะครับวูฟแฮมตันชนะแค่ครั้งเดียวเนาะ เรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของวูฟแฮมตันกันมั่งดีกว่านะครับ วูฟแฮมตันนะครับชนะไปที่สองครั้งนะครับเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างคงที่นะครับไม่แพ้มากนะครับแพ้แค่ครั้งเดียวนะครับสถิติห้านัดหลังสุดนะล่าสุดนะครับไปเสมอกับแอสตันวิลล่าไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับและแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไปที่สี่ประตูต่อหนึ่งแล้วก็ไปเสมอกับนิวคาสเซิลไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็ไปเยือนเขาทั้งนั้นนะครับสามนะครับ สาม สามนัดเนาะ โอเคเรามาดูสถิติในบ้านกันบ้างดีกว่าสถิติในบ้านนะครับชนะไปที่สองครั้งนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับล่าสุดก็ไปชนะลีดยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ไปแพ้เซาท์แฮมป์ตันมานะครับแล้วก็ไปเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ อ่าเรามาดูสถิติของลิเวอร์พูลกันบ้างดีกว่านะครับสถิติห้านัดหลังสุดนะครับชนะไปที่สองครั้งนะครับ แพ้สามนะครับถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างแย่นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่ยูฟ่าก็ค่อนข้างดีอยู่นะยูฟ่านะครับล่าสุดก็ไปชนะ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับแล้วก็ไปแพ้ฟูลแลมและเชลซีนะครับ แล้วก็ ไปแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยนะครับไปที่ สองประตูต่อศูนย์ถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างแย่นะครับ เรามาดูสถิติการเยือนของทั้งสองอขออภัยนะครับของลิเวอร์พูลกันมั่งดีกว่านะครับลิเวอร์พูลสถิติการเยือนนะครับชนะที่สามครั้งนะครับเสมอศูนย์แพ้สองนะถือว่าฟอร์มก็ ค่อนข้างอ่า ค่อนข้างดีมานิดนึงนะครับดีมานิดนึงเนาะก็ล่าสุดชนะเชฟฟิลด์ไปที่สาม เอาสองประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็แพ้อ่าเลสเตอร์ซิตี้ไปที่สามประตูต่อหนึ่งแล้วก็แพ้อ่าชนะยุขออภัยนะชนะวูฟแฮมตันไปที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างกลับมาดีนะครับ อ่าเรามาดู อ่าตารางอันดับคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันมั่งดีกว่านะครับตารางอันดับคะแนนของทั้งสองทีมนี้ครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับอยู่อันดับที่เจ็ดที่แปดของตารางนะครับแข่งไปยี่สิบแปด ครั้งนะครับก็มีอยู่สี่สิบสามแต้มเนาะ แล้วก็วูฟแฮมตันนะครับอยู่อันดับที่สิบสามของตารางนะครับแข่งไปอ่ายี่สิบแปดครั้งนะครับมีแต้มมีอยู่สามสิบห้าแต้มนะครับ อ่าเรามาดูหน้าแฮนดิแคปของทั้งสองทีมนี้กันมั่งดีกว่านะครับหน้าแฮนดิแคปนะครับ อ่า rate แรกนะครับ rate แรกนะครับ rate แรกเนาะเรามาดูกันนะครับ rate แรกต่อในที่ราคาอ่าครึ่งครบลูก อ่า rate สองก็ยังคงที่นะครับเป็นเป็น ครึ่งครบลูกเหมือนเดิมนะแต่อัตราการจ่ายของอ่าวูฟแฮมตันนะครับหนึ่งจากหนึ่งบาทนะครับจากหนึ่งบาท หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์เพิ่มขึ้นไปเป็นหนึ่งบาทสองสตางค์นะครับอัตราการจ่ายของลิเวอร์พูลนะครับจากแปดสิบเก้าสตางค์นะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นไปเป็นอ่าเก้าสิบเอ็ดสตางค์นะครับ อ่าเรามาดูเกมสูงต่ำของทั้งสองทีมนี้จาก rate แรกนะครับจาก rate แรกเปิดมาในที่ราคาสองลูกครึ่งนะครับตอนอ่าสองลูกครึ่งควบสามนะครับตอนนี้ลดลงมาเหลือสองลูกครึ่งแล้วนะครับและอัตราการจ่ายของสูงนะครับจาก rate แรกนะครับสาม หนึ่งบาทสามสตางค์นะตอนนี้เพิ่มขึ้นไปเป็นหนึ่งบาทสี่สตางค์เพิ่มไปเป็นหนึ่งบาทอ๋อหนึ่ง หนึ่งสตางค์นะครับขออภัยนะไม่ใช่หนึ่งบาทเนาะ อันนี้อัตราการอ่าอัตราการจ่ายของต่ำนะครับก็แปดสิบเจ็ดสตางค์นะครับลดลงมาเหลือแปดสิบหกสตางค์นะครับก็ลดลงมาหนึ่งสตางค์นะครับ เกมนี้ผมมองนะครับอ่า เจเก้นคอปยังส่งชุดเต็มลงอ่า ลงสนามเนาะยังอย่างเช่นอ่าซาร่านะครับแล้วก็ อ่ามาเน่ แล้วกองหน้ายังมีอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็โจต้านะครับที่เท่าที่สังเกตมานะครับ อย่างโจต้าแล้วก็กองกลางกองกองกลางยังเป็นฟาบินโญแล้วก็ อ่าทั้งหลายนะครับ ก็จำไม่ค่อยหมดนะจำไม่ค่อยหมดแล้วกองหลังก็ยังมีตัวเต็งอยู่นะครับ อย่างเช่นอเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วก็โรเบอร์สันนะครับ เป็นแบ็คนะครับ ถือว่า ถือว่ายังส่งชุดเต็มอยู่นะครับ แล้วก็ประตูอ่าอาริสันนะครับ ผมมองนะครับเจเก้นคอปคราวนี้ก็น่าจะอ่าเตะพรีเมียร์ลีกน่าจะเอาสักหน่อยนะครับ เอาจะเอาสักหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาแค่ยูฟ่านะครับเจเก้นคอปเนาะก็ยังฟันธงไว้ที่ ลิเวอร์พูลนะครับ ต่อในที่ราคาครึ่งควบลูกเลยนะครับ อ่าเรามาดูคู่ ที่สองที่ผมจะมาวิเคราะห์กันมั่งดีกว่านะครับ ก็เป็นทางด้านของอ่าลาลิก้าสเปนนะครับ บาร์เซโลนานะครับต้อนรับการมาเยือนของฮูเอสกานะครับเตะกันในเวลาตีสามนะครับบาร์เซโลนาต่อในที่ราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับถือว่าต่อเยอะ เยอะนะครับ ต่อเยอะมากตอนนี้ไหลลงเหลือสองลูกนะครับสองลูกเนาะ อ่าเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันมั่งดีกว่านะครับ สถิติห้านัดหลังสุดนะครับอ่า เป็นทางด้านของบาร์เซโลนานะครับชนะสี่ครั้งนะครับเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์นะครับถือว่าฟอร์มก็ ฟอร์มของบาร์เซโลนาถือว่ายิงเยอะกว่านะครับเยอะกว่าเนาะเป็นทางด้านของฮูเอสกานะครับ แพ้มากกว่านะครับแต่สังเกตแล้วผมสังเกตนะครับ เป็นทางด้านของบาร์เซโลนานะครับในบ้านนะครับชนะ แปดหนึ่ง นะครับแล้วก็ชนะอีกทีก็ แปดสอง นะครับ แปดสอง ถือว่าเตะโอ้โหถือว่าเยอะมากจริงๆนะครับ อ่าเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของบาร์เซโลนากันมั่งดีกว่านะครับล่าสุดนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็ ไปเสมอกับปารีสไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ไปชนะอ่าโอซาซูน่าไปที่ศูนย์ประตูต่อสองเนาะ ถือว่าอันนี้เป็นลีกลาลิก้าสเปนนะที่ชนะโอซาซูน่านะครับ อ่าแล้วก็ ลาลิก้าสเปน ครับนะครับก็ชนะเซบีย่าไปที่สองประตูต่อศูนย์เนาะ สถิติห้านัดหลังสุดก็ชนะสี่ครั้งเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างดีนะครับและในบ้านนะครับและในบ้านก็ ชนะสามนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งก็ฟอร์มก็ค่อนข้างดีนะครับถือว่าแพ้แค่ครั้งเดียวนะครับไปแพ้อ่าปารีส ก็ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ อ่าเรามาดูสถิติของอ่าฮูเฮสกากันบ้างดีกว่านะครับ สถิติสถิติห้านัดหลังสุดของอ่าฮูเฮสกานะครับก็ชนะหนึ่งนะครับเสมอหนึ่งแพ้สามนะ ถือว่าฟอร์มก็แย่นะครับแย่มากจริงๆนะครับอยู่น่าจะอยู่อันดับที่โหล่ของตารางนะครับล่าสุดก็ไปแพ้อ่าเซตาบีโก้ไปที่สามประตูต่อสี่นะครับแล้วไปเสมอกับเออีบาไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ อ่าเรามาดูสถิติการเยือนของเออีบากันบ้างดีกว่าครับ ก็ชนะไปที่หนึ่งครั้งนะครับเสมอหนึ่งแพ้สามนะถือว่าฟอร์มก็แย่เหมือนอีกเช่นเคยนะครับ ถือว่าแพ้มากกว่านะครับเรามาดูตารางอันดับของทั้งสองทีมนี้นะครับ เป็นทางด้านของบาร์เซโลนานะครับอยู่อันดับที่สามของตารางนะครับแข่งไปยี่สิบหกครั้งนะครับแต้มมีอยู่ ห้าสิบหกนะครับแล้วก็ฮูเฮสกานะครับอยู่บ๊วยของตารางนะครับอันดับโหล่ของตารางเลยเนาะก็แข่งไปยี่สิบหกครั้งนะครับแต้มมีอยู่ยี่สิบแต้มนะครับเกมนี้นะครับฮูเฮสกานะครับผมมองดูแล้วนะ ก็จัดชุดเต็มมาเหมือนกันนะครับแล้วก็เพื่อจะ ทิ้งอันดับบ๊วยนะครับทิ้งอันดับบ๊วยนะครับขึ้นไปเป็น อันดับ สิบเก้า ของตารางนะครับ น่าจะให้เอบาร์ตกลงมานะเกมนี้ฮูเอสกาก็ต้องฮึดใจสู้นะครับ และบาร์เซโลนาก็ต้องฮึดใจเพื่อไปเป็นอันดับสองของตารางนะครับ คู่นี้นะ เท่าที่ผมมองไว้นะครับ เราเรามาดูหน้าแฮนดิแคปของทั้งสองทีมนี้กันมั่งดีกว่านะครับ อ่า rate แรกนะครับ rate แรกก็ยังเปิดมาในที่ราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ rate สองไหลลงมานะครับ เหลือเป็นสองลูกนะครับ อัตราการจ่ายของบาร์เซโลนานะครับ จาก เก้าสิบแปด สตางค์นะครับ ตอนนี้ลดลงมาเหลืออ่าแปดสิบ แปดสิบสาม สตางค์แล้วจากอัตราการจ่ายของฮูเอสกานะครับ จาก เก้าสิบสอง สตางค์ตอนนี้เพิ่มขึ้นไปเป็นหนึ่งบาทสิบ สตางค์นะครับ และอัตราการจ่ายของเกมสูงต่ำนะครับ rate แรกนะ rate แรกก็ ราคาอัตราการจ่ายของเกมสูงต่ำแล้วก็สามลูกครึ่งควบสามนะครับ ตอนนี้ เพิ่มไปเป็นสามลูกครึ่งนะครับ ถือว่าเกมนี้นะมองแนวโน้มนะครับ น่าจะมีสูงแน่นอนครับ และอัตราการจ่ายของสูงนะครับ จาก rate แรกนะครับ แปดสิบสี่ สตางค์นะครับ rate สองก็ขึ้นไปเป็นเก้าสิบเก้า สตางค์นะครับ อัตราการจ่ายของ ต่ำนะครับหนึ่งบาทหกสตางค์นะครับ ตอนนี้ลดมาเหลือ เก้าสิบเอ็ด สตางค์นะครับ เกมนี้ผมมองนะครับ ผมมองแล้วก็ยังมีเลโนมิสซี่นะครับ ก็อยู่อันดับอ่าเป็นเอออยู่กองหน้านะครับ กองหน้าแล้วก็อุสมันเดมเบเล่นะครับ อยู่เอาอยู่กองหน้าของทีมนะครับ ก็ยังมองไปที่เกมนี้นะครับ อ่าบาร์เซโลนานะครับ มาในระบบอ่า สามสี่ สามสี่สองนะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้นะ เท่าที่มองไว้นะครับ ก็ยังจัดจัดเต็มอยู่นะครับ ก็รุกเต็มกำลังนะครับ บาร์เซโลนานะก็ขึ้นเอาเป็นอันดับสองของตารางนะก็ยังฟันธงไปที่บาร์เซโลนานะครับ ต่อในที่ราคาสองลูกเลยนะครับ คืนนี้มียิงขี้แตกขี้แตกแน่นอนครับ อ่าผมจะแทงบอลโชว์เลยนะครับ แทงแทงบอลโชว์เลยเนาะ อ่าผมก็แทงไปทางด้านของอ่าลิเวอร์พูลนะครับ ต่อในที่ราคา อ่าครึ่งครบลูก จัดไปเลยครับ พันห้านะครับ พันห้าร้อยบาท อ่าแล้วก็ บาร์เซโลนานะครับ ต่อในที่ราคาสองลูกนะครับ คืนนี้มีแน่นอนครับในบ้านของตัวเองนะครับ พันห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็เกมสูงนะครับ เกมสูงของอ่า บาร์เซโลนานะครับ มีแน่นอนครับ มีแน่นอน จัดไปเลยครับ เบาๆไปนะครับ อ่าพันหนึ่งพันบาทนะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับ ผมไม่แน่ไม่แน่นอนนะครับ ไม่แน่นอนคืนนี้ก็ไม่ขอฟันธงไปที่ลิเวอร์พูลนะ เกมสูงต่ำเนาะ ยังไม่มั่นใจนะ ผมจะเน้นเน้นได้เงินมากกว่านะครับ เน้นได้เงินนะครับ ก็ใครที่อยากแทงมีเว็บแทงดีๆแบบนี้นะครับ ก็ แอท วี อาร์ เจ็ดแปดเจ็ด ได้เลยนะครับ ก็โปรโมชั่นจากเฮียไก่นะครับ ฝาก สามร้อย รับ หนึ่งร้อย ฝาก ห้าร้อย รับ สองร้อย นะครับ โอเค ก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ อีกครั้งหนึ่งเนาะ อีกครั้งหนึ่งใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ ก็ แอท วี อาร์ แอท ซี เค สองสองหนึ่งสี่ศูนย์ ได้เลยครับ ไม่มีแอดข้างหน้านะครับ ไม่มีแอดข้างหน้าเนาะ ก็ไลน์ ซี เค สองสองหนึ่งสี่ศูนย์ เลยนะครับ แอดมาแล้วทักเฮียไก่มาด้วยเนาะ โอเค ก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮียไก่นะครับ ก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็กราบสวัสดีครับ